สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เวียร์ ศุกลวัฒน์ยอมรับแล้วหลังมีภาพหลุดคู่สาวผมสั้น เรียกได้ว่าหลังจากที่มีภาพเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงสาวผมสั้นนั่งทานข้าว พร้อมเดินคู่กันที่สนามบินออกมา ชาวเน็ตหลายคนต่างก็รอลุ้นว่าสาวปริศนารายนั้นจะเป็นใครกันแน่ จะใช่หวานใจคนใหม่หรือเปล่าล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์เจอนักข่าวและมีการพูดถึงเรื่องภาพหลุดและสาวที่ถูกจับตามองว่ากำลังคุยกับสาวหมวยเป็นไปตามภาพที่ถูกแอบถ่าย ตกใจที่มีภาพออกมา เพราะไม่รู้ตัวว่ามีการถูกแอบถ่าย ฝากบอกใครที่อยากจะขอถ่ายมาขอถ่ายได้เลยไม่ต้องแอบ เพราะไม่มีอะไรให้ปิดบังอยู่แล้ว ใช้ชีวิตปกติมีความสุขดี แต่อยากขอความเป็นส่วนตัว อีกอย่างสาวในภาพไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ทั้งนี้เวียมีคิวออกงานอีเวนต์ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 13 นาฬิกา แน่นอนว่าเจ้าตัวต้องออกมาตอบคำถามเรื่องนี้แบบชัดเจนอีกครั้งแน่นอนจ้า งานนี้ต้องรอดูว่าคำตอบของหนุ่มเวียจะเรียกกระแสไปในทิศทางไหน รอลุ้นกันได้เลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ